ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่านำวิธีการร้อยพวงมาลัยด้วยไม้ใบ ไม้ดอกบ้านๆ มาฝากค่ะ ไปชมกันนะคะ อย่ารำคาญนะคะ หากมีเสียงบทสวดธรรมจักรดังมาเป็นระยะระยะ วันนี้วันพระค่ะ ที่บ้านเวลาย่าย่าร้อยพวงมาลัยก็จะเปิดบทสวดไปด้วยค่ะ ดอกพุดมีก้านนี้เราตัดก้านนะคะ ตัดก้านและเตรียมดอกไว้ พวงมาลัยนี้เมื่อกี้ย่าย่าพับใบเตยนะคะ พับเสร็จไปแล้ว อันนี้เราก็พับเป็นดอกกุหลาบค่ะ ใช้ใบเตยทั้งใบนะคะ พับเป็นดอกกุหลาบ เป็นดอกไม้ไว้ทำอุบะนะคะ อันนี้ในกะละมังนี้กำลังร้อย ดอกพุดซ้อนนะคะ กับดอกพุดตูมที่กำลังร้อยอยู่นี่คือดอกพุดตูมค่ะใช้ดอกพุดตูมร้อยเข้าไปนะคะ ใช้ดอกพุดตูมห้าดอกค่ะ จะได้อุบะหนึ่งเส้นนะคะ การร้อยพวงมาลัยเพื่อบูชาพระที่บ้าน เราจะเอาดอกอะไรหรือใบไม้อะไรที่เราปลูกไว้ มาร้อยเรียงร้อยรัดให้เป็นช่อ ให้เป็นพวง ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้จัดประกวดกันกับใครนะคะ เราแค่เพียงมีอุปกรณ์ วัสดุที่เราต้องการเอาไปบูชา เอามาร้อยให้สวยงาม ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะผูกอุบะสามเส้นให้ติดกัน เมื่อติดกันแล้ว ตัดด้ายที่เหลือออกค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ นี้เป็นดอกพุดซ้อนค่ะ ข้างๆบ้าน ได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็เอาดอกไม้อีกดอกหนึ่ง แต่ตรงนี้ย่าย่าจะเปลี่ยนเป็นดอกกุหลาบที่เราพับจากใบเตยหอมนะคะ แล้วนำมาต่อกับพวงมาลัยเตยหอมค่ะ เตยหอมที่พับเป็นพวงมาลัยนะคะ จะมีปลายใบเตยที่เหลืออยู่ พับกลับไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วใช้เข็มแทงเข้าไปนะคะ เพื่อนำด้ายให้ร้อยติดกับตัวพวงมาลัยค่ะเสร็จแล้วผูกปมที่ปลายด้ายค่ะ โดยใช้ด้ายขดเวียนเข้าไปนะคะ ใช้นิ้วกลางกดด้ายไว้ แล้วใช้เข็มสอดเข้าไปในด้ายนะคะ ช่วงดึงนี้นิ้วกลางต้องทำงานประสานกันด้วยค่ะ ดึงให้แน่นค่ะ ทำแบบนี้สองสามครั้งนะคะ เห็นว่าแน่นแล้วก็ตัดปลายด้ายออกค่ะ เราจะได้พวงมาลัยที่เกิดจากฝีมือเราเองนะคะ สามารถนำไปใช้งานได้ทันทีค่ะ มีอันเดียวในโลกนะคะ ตรงนี้ขาดค่ะ เพราะใบเตยเพิ่งตัดเมื่อเช้านะคะ ตัดเสร็จแล้วก็มานั่งร้อยเลย ก็จะมีความกรอบ เป็นพวงเดียวในโลกค่ะ ไม่เหมือนใคร จะร้อยล่วงหน้าไว้ก็ได้ค่ะ ตอนค่ำวันโกนก็ร้อยพวงมาลัยไว้ พอเช้าวันพระเราได้เอาไปใช้งานได้เลย แต่ถ้าตัดแล้วมาร้อย ใบเตยหอมจะกรอบอย่างนี้นะคะนำไปบูชาพระที่หิ้งพระ หรือนำไปบูชาบรรพบุรุษที่รูปถ่ายก็ได้นะคะ พวงที่หนึ่ง พวงที่สอง พวงที่สามพวงที่สี่ ได้สี่พวงเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็ได้พวงมาลัยไปไว้บูชาพระนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ เราก็ใช้ไม้ใบไม้ดอกที่เราปลูกเองที่บ้านนะคะ วันนี้วันพระเราไปบูชาพระกันเลยนะคะ ไปค่ะ นำพวงมาลัยหนึ่งพวง ไปบูชาพระพุทธรูปในตู้พระที่บ้านค่ะ อีกหนึ่งพวง บูชาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ อีกสองพวงนำไปวัดค่ะ ถือโอกาสฟังธรรม เติมกำลังใจให้ชีวิตนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปมาจนจบ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย